ครับ สวัสดีครับ
ลูกชายน้อยอย่างนี้
ครับ
ตามมีเมื่อวานไม่ได้ไปขอโทษด้วยนะคะ
เมื่อวานไม่ได้ไปไปไหนฮะ
สกาล่าตัวมา
อ๋อ อ๋อไม่ได้ไปเหรอเมื่อวาน
ไม่ได้ไป
อ๋อไม่เป็นไรครับ แต่ว่าเมื่อวานแบบงานใหญ่เลยคนเยอะเลยนะครับ แถลงข่าวฟุตบอลยูโรอย่างใหญ่โต
ค่ะแต่วันนี้มางานช่องเก้าเป็นไงบ้างคะหกสิบปีที่เรามีทีวีได้ติดตามชมได้ดูเดอะสตาร์ด้วยอย่างนี้
ครับ ครับก็ต้องขอบคุณนะครับอสมทนะครับที่แบบว่าอยู่เคียงข้างพวกเราชาวไทยมาตลอดนะครับวันนี้เขาแบบว่าเลี้ยงพี่ๆทีมงานกันใช่ไหมครับต้องขอบคุณทีมงานนี่แหละคือเป็นคนที่สร้างสรรค์ผลงาน สร้างสรรค์รายการดีๆ สร้างสรรค์สคริปต์ดีๆเอาตัว Rit เอาตัวดาราทุกคนออกมาให้ได้ดูกันนะครับต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนก็ขอให้พี่ๆทุกคนมีความสุขมากๆนะครับขอให้แบบว่าเงินเดือนสูงขึ้นสูงขึ้นโบนัสเยอะๆอะไรเงี้ยแล้วก็ขอให้ผลิตรายการออกมาแล้วเรตติ้งดีๆสูงๆทั้งนั้นเลยครับ
แล้วก็มีเดอะสตาร์ให้ดูต่อไปด้วยเนาะ
ครับรายการเดอะสตาร์ก็อยู่กับอสมทนี่แหละครับ
วันนี้เอาหูฟังมาทำไมคะน้องนิก
อ๋อเป็นประดับเฉยๆฮะไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่อะไรหรอกแต่ว่าแบบเพื่อแบบมันมันเข้ากับชุดอะไรเงี้ยครับอืม
หน้าหนาวเนาะ
<laughs> หนาวใช่ไหมฮะ
ที่แถวเล่น
ครับ
ออกไปข้างนอกระวังนะคะ overheat มากเลยค่ะ
ทำไมฮะ overheat ครับแต่ว่ากลางวันนี้ร้อนมากเขาบอกว่าช่วงนี้อากาศจะร้อนที่สุดนะครับในรอบปีนะครับก็แบบ
ค่ะ
เชื่อแล้วแหละร้อนจริงๆนะฮะร้อนจริงๆครับ
ร้อนจริงแปลกมากค่ะ
ครับอืม
ชายคนอาจจะไม่ทราบที่เจ้าชายนะคะรูปเรารูปที่ลงรูปวันงานนะคะหลายคนชมว่าหล่อเลยเห็นไหม
อ๋อวันที่ใส่สูทถ่ายรูปกันใช่ไหมครับอ๋อขอบคุณมากเลยนะครับก็ <laughs> เวลาคนชมแล้วเขิน Rit เขินเวลาคนชม
เกิดเหตุอย่าง
ช่วงนี้พี่แจ็คชม Rit บ่อย Rit ก็เขิน
ไม่รู้จะอยากได้อะไรเออค่ะบางคนบอกว่าหล่อขึ้นนู่นนั่นนี่มาไหมหรือว่านี่มีคนอยู่
ไม่มีไม่มีอ๋อถ้าเกิดเป็นเรื่องแบบดูแลผิวหน้าทำก็คือต้องดูแลเพราะว่า Rit เป็นคนก็มีมีสิวเนาะเราแต่งหน้าทุกวันมันก็สิวขึ้นอะไรเงี้ย
สิวหนุ่ม
ใช่ครับมันก็ต้องแบบมีไปกดสิวบ้างมีแบบว่าเลเซอร์เอารอยดงรอยดำจากสิวออกบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็ตรงนี้มีแต่ว่าเรื่องของ ทำหน้าศัลยกรรมไม่ไม่มีอันนี้ไม่มีอันนี้คือธรรมชาติเปลี่ยนแค่ทรงผมแค่นั้น
ค่ะ
ใช่ครับ
เห็นผมสั้นย่างบ้างยาวบ้าง
ทรงผม Rit เปลี่ยนบ่อยมากนะครับก็ เป็นเป็นอีกตัวเรียกว่าเรียกว่าเออคือแบบเราก็แบบหน้าเปลี่ยนไปได้นะคือแบบว่าไม่ต้องแบบไปศัลยกรรมหรือว่าอะไรเราก็แค่ดูแลตัวเองที่แบบว่าเข้าฟิตเนสออกกำลังกายอะไรเงี้ยครับอืม
อืมค่ะฝากถึงเดอะสตาร์หน่อยอาทิตย์อาทิตย์วันที่ที่และทราบแล้วเดอะสตาร์แปดอ่า ทราบแล้ว
อ๋อ แกงส้มกับโดมนะครับก็อยากให้เชียร์นะครับทั้งสองคนนี้คือสำหรับตัว Rit นะสองคนนี้เนี่ยใครเป็นเดอะสตาร์ก็ได้นะครับเพราะว่าเก่งเก่งกันทั้งคู่นะครับมีความสามารถกันทั้งคู่นะครับเมื่อวานไปไปซ้อมคอนเสิร์ตเดอะสตาร์แปดกันมาแล้วแบบว่าเจอพูดคุยกับน้องๆเป็นเด็กน่ารักมากแล้วก็ขยันมากแล้วก็แบบให้กำลังใจไปว่าแบบเราเราผ่านมาก่อนไงครับรอบสองคนสุดท้ายจะเป็นรอบที่เหนื่อยมากนะครับเพราะว่าหนึ่ง หนึ่งเราต้องซ้อมมินิคอนเสิร์ตสามสิบนาทีของตัวเองนะครับสองเราต้องซ้อมคอนเสิร์ตปิดเดอะสตาร์นะครับแล้วก็สามก็คือต้องมาทำกิจกรรมต่างๆที่เขาจัดให้อีก เป็นอะไรที่หนักหนาสาหัสและเหนื่อยมากก็เลยให้กำลังใจน้องๆไปว่าให้สู้ๆนะครับเพราะว่า คือเราเราในชีวิตเราไม่รู้จะได้ทำอย่างนี้กี่ครั้งอะเนาะที่เราจะได้ทุ่มเทกับมันขนาดนี้
เอาให้สุดไปเลย
นะครับ ใช่แล้วทั้งสองคนแบบก็ถามว่าเหนื่อยไหมน้องก็ตอบว่าเหนื่อยนะน้องก็ตอบว่าเหนื่อยแต่ว่าน้องก็แบบว่าเออผมก็เต็มที่นะครับผมก็แบบทำอยากทำออกมาให้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยเออ
สำคัญวันอาทิตย์จะได้ดูน้อง Rit ด้วย
ครับก็คอนเสิร์ตเดอะสตาร์แปดนะครับก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันมี
ได้ดูด้วยดีใจจัง
<laughs> ยังยังขึ้นมาร้องเพลงกับกับรุ่นน้องเดอะสตาร์อยู่นะครับก็ติดตามชมวันอาทิตย์เนาะ
อ่าผลงานต่างๆเดี๋ยวพี่ก็จะคอยตามจนกว่าน้อง
นะครับ
Rit จะไปขอนแก่นเนาะ
ใช่ครับขอบคุณมากเลยขอบคุณ TVPool ขอบคุณพี่แจ็คที่แบบว่าที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเวลารีบไปไหนก็แบบอัปเดตตลอดนะครับตั้งแต่ตั้งแต่อยู่ในบ้านเดอะสตาร์จนถึงทุกวันนี้แบบ
ไม่เป็นไร
แบบสม่ำเสมอมากแล้วก็แบบคอยแบบว่าเออให้กำลังใจให้ข่าวเราตลอดอะไรเงี้ยครับอืม
อ่า happy เนาะ
happy ครับมีความสุขมาก
ระวังร้อนนะคะข้างนอก
ไม่ต้องระวังครับร้อนอยู่แล้ว
ขอบคุณน้อง Rit
ขอบคุณมากครับ
ร้อน วันนี้ไปอ่ะ